แรงเสียดทานเป็นแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวัตถุมีการสัมผัสกันและพยายามจะเคลื่อนที่และทิศของแรงเสียดทานที่กระทำต่อผิววัตถุจะมีทิศตรงข้ามกับทิศที่ผิวสัมผัสจากอีกวัตถุหนึ่งพยายามไถลไป ในกรณีที่วางวัตถุบนพื้นราบและวัตถุอยู่นิ่งไม่มีแรงใดๆมากระทำต่อวัตถุในแนวราบจะไม่มีแรงเสียดทานกระทำต่อวัตถุ แต่ถ้ามีแรงมากระทำต่อวัตถุในแนวราบพยายามดึงวัตถุไปทางขวาดังตัวอย่างนี้ถ้าวัตถุยังอยู่นิ่งขนาดของแรงดึงจะเท่ากับขนาดของแรงเสียดทาน ถ้าสมมุติว่าเริ่มออกแรงดึงขนาด 0.2 นิวตันแต่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่แสดงว่าขณะนั้นขนาดของแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อวัตถุเท่ากับ 0.2 นิวตันเช่นเดียวกัน ถ้าออกแรงดึงเพิ่มขึ้นเป็น 0.3 นิวตันแต่วัตถุยังอยู่นิ่งแสดงว่าขณะนั้นแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อวัตถุก็เป็น 0.3 นิวตันเช่นเดียวกัน ถ้าเพิ่มขนาดของแรงดึงให้มากขึ้นตราบเท่าที่วัตถุยังอยู่นิ่งแสดงว่าขนาดของแรงดึงยังเท่ากับขนาดของแรงเสียดทานตามกฎข้อที่ 1 ของนิวตัน ถ้าเพิ่มขนาดของแรงดึงจนถึงระดับหนึ่งเช่นกรณีนี้เท่ากับ 0.6 นิวตันพบว่าวัตถุจะเริ่มขยับเคลื่อนที่แสดงว่าแรงเสียดทานมีค่าสูงสุดได้เท่านี้ ถ้ายังคงเพิ่มขนาดของแรงดึงให้มากขึ้นอีกเช่นเพิ่มเป็น 0.8 นิวตันวัตถุจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร่งและแรงเสียดทานที่กระทำต่อวัตถุจะลดลงเล็กน้อยแต่มีค่าคงที่ไม่ว่าวัตถุจะเคลื่อนที่อย่างไรก็ตาม แรงเสียดทานจึงมี2ชนิดแรงเสียดทานที่กระทำต่อวัตถุในขณะที่อยู่นิ่งเรียกว่าแรงเสียดทานสถิตแรงเสียดทานสถิตสำหรับพื้นผิวคู่หนึ่งหนึ่งมีได้หลายค่าแต่จะมีค่าสูงสุด1ค่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่เรียกว่าแรงเสียดทานจลน์ซึ่งมี1ค่าสำหรับผิวคู่หนึ่งหนึ่งในภาวะหนึ่งหนึ่ง